สวัสดีครับ ประกวดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ พิมพ์ที่หมายเลขที่หกสิบแปดแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับกระตุ้นทุกองค์ที่ส่งผ่านมาตรฐาน พี เอส ดี เอ หมดแล้วนะครับจัดโดยมูลนิธิพลังบุญคุณผู้ชมครับ องค์นี้นะครับเป็นสุโขทัยกำแพงเพชรครับนะใบหน้าเสียมนะครับเกศทะลุแบบผ้าซุ้ม ซุ้มนะครับจริงๆออกชะลูดเล็กน้อยนะครับ เฉียงเห็นไหมครับ ฐานอ่าฐานเขียงบริเวณนี้เกือบจะสอบตรงนะครับพอล่างมาปุ๊บเชิดขึ้นและเฉียงลงอันนี้ ถูกต้องแต่บางพิมพ์ก็จะจะมีเรียกว่าเนื้อไปเชื่อมกับซุ้มนั่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็พระในลักษณะหนึกแกร่งนะครับแล้วก็แตกลาย ด้วยนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เป็นลักษณะมีการแตกลายสังคโลกแบบลายรากผักชีนะครับอยู่ละเอียดนะครับเต็มองค์นะครับ พระเนี่ยนะครับมีลักษณะความหนึกจนเห็นได้ชัดคือในการหดต่างๆนะครับแล้วด้านหลังนะครับ เรียบนะครับมันเงานะครับมีรูพุนปลายเข็มเล็กน้อยนะครับ เนื้อก็ถือว่ามีความสวยงามหลายคนชอบเนื้อแบบนี้นะครับ พระนะครับออกไปทางขาวเหลืองนะครับอันนี้เป็นผงวิเศษทั้งห้านะครับแล้วก็ ด้านหลังจะเห็นว่าเป็นลักษณะการแตกลายสังคโลกแบบลายรากผักชีนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะครับ ถามว่าต้มจะได้ทอดก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมรอยแตกนี่ธรรมชาติครับตรงนี้เป็นพระซุ้มกองกำแพงเพชรแล้วค่อยขยายกระจายออกไปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนในองค์พระนะครับก็ ส่วนที่หนึกก็หนึกนะครับมีลักษณะผิวสังขยาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะเป็นลักษณะของการแตกนะครับเนี่ยเส้นลากผ่านองค์พระนะครับ นี่คือความธรรมชาตินะครับแล้วที่สำคัญก็คือจะมีลักษณะที่ดำนะมาจากกลุ่มที่เป็นรักน้ำเกลี้ยงก็ดีที่อยู่ในองค์พระอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อยู่ตามผิวต่างๆนะครับให้เห็นนะครับ ซึ่งตรงนี้คือเป็นจุดที่ธรรมชาตินี่ ผงวิเศษทั้งห้าพระซุ้มกองกำแพงเพชรนะครับ ก็สวยงามครับบริเวณนี้เนี่ยเหมือนลักษณะงาช้างเลยนะครับแต่ออกเหลืองหน่อยนะครับ นั้นถือว่าสวยและเห็นไหมครับลักษณะนี้บริเวณนี้มานี่เชิดขึ้นแล้วก็เฉียงลงนะครับนี่คือพระสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมโหวตเข้ามานะครับ สวัสดีครับ